สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาสร้างสวนสนุกกัน เพราะทุกคนน่าจะเห็นตรงนั้นแล้ว นั่นคือสวนสนุกของคนอื่นนะครับ และนี่คือสวนสนุกของผม โอ้ ไปดูกันเลย คอยดูทุกคน นี่เป็นไงสวนสนุกผม ไม่มีอะไรเลย มา เริ่มสร้างสวนสนุกกันเลย อู้ ถ้วยชา มาสร้างทางเข้าทางออก ทางเข้าก็ต้องเป็นแบบนี้ ทางออก เป็นพื้นเรียบ แล้วก็ เชิญเข้าได้เลยครับ อ้าว ยังเข้าไม่ได้ ต้องทำอะไรต่อ อ๋อ เย้ เปิดให้บริการแล้ว ร้านอาหารเหรอ คนอาจจะชอบกินเบอร์เกอร์ก็ได้ทุกคน ผมจะสร้างร้านเบอร์เกอร์ไว้ตรงนี้ ทำไมเขาไม่ให้ผมสร้างนะร้านเบอร์เกอร์ อ๋อ soft drink soft drink ไม่ โอเค ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารแล้ว เฮ้ย ผมมีน้ำมาดื่มด้วย แต่ผมดื่มไม่ได้ ได้แค่ถือ แล้วผมก็หลังจากอาหาร น้ำดื่ม ก็เบอร์เกอร์ ข้างๆเบอร์เกอร์ ที่สำคัญ เฟรนช์ฟราย ทำไมสวนสนุกนี้เหมือนกลายเป็นที่สั่งอาหารแล้วเนี่ย และที่จะขาดไม่ได้ หาถังขยะทุกคน เพื่อให้คนมาทิ้ง ซึ่งผม ไม่มีถังขยะหรือเปล่า ถังขยะมันอยู่ไหนกัน เฮ้ย ยังไม่มีใครทิ้งไม่เป็นที่นะครับ อู้ มีคนเข้าไปเล่นแล้วสินะ มา หาเครื่องเล่นต่อไปดีกว่า เครื่องเล่นต่อไป อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ม้าหมุนไม่เอา เครื่องบินนี่แหละ ต้องแบบนี้ ทางออกก็อีกฝั่ง อึ๊บ ทุกคนเชื่อผมไหม เครื่องเล่นนี้คนเล่นเยอะแน่ๆผมมั่นใจ มั่นใจยังไง มาเปิดให้บริการ เฮ้ยต้องเทสก่อนต้องเป็นคนดี การเทส ปลอดภัยแน่ทุกคนเชื่อผม มาไปเลย Open ตอนนี้มีขยะไหม ไม่มีใครทิ้งถังขยะเลยทุกคนดีมากไม่มีใครทิ้งขยะ ตอนนี้ผมก็ได้ อ๋อนี่ไงถังขยะ ผมต้องวางไว้ตรง ไหนดี ตะกี้ผมกดตรงไหนเนี่ย ถังขยะผมหาย อ๋ออยู่นี่ มาวางถังขยะไว้ตรงนี้หนึ่งที่ ทำไมเขาไม่ให้ผมวาง ทุกคนทำไมมันเป็นแบบนี้ อ๋อมีถังขยะอยู่นิดนึง นี่คือจุดวางถังขยะเหรอ นี่มันต้องจุดอย่างนี้ จุดข้างโอ้โอ้ ผมเดี๋ยวค่อยวางแล้ว เกม มาผมวางแบบ โอ้ ใจร้ายมากช่างเหอะ มีถังขยะอยู่2อันละมาต่อไปก็สวนสนุกต่อเลยเพราะเรามีเงิน ถ้าอันไหนคนเล่นเยอะเราก็ต้องเพิ่มค่านะครับ ค่าเข้า เพิ่ม เพิ่ม ลด แค่15พอ เพิ่ม5บาท แล้วก็พออันนี้คนก็ดูเล่นเยอะดี เพิ่ม ไม่กี่บาทหรอก โอเคร้านอาหารดูท่าจะขายไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ยังมีคนกินอยู่เห็นไหมผมบอกแล้วเบอร์เกอร์คนกิน ผมต่อไปผมก็แค่รอ เพื่อให้คนเข้าเยอะขึ้น อาจจะมี EP 2 นะครับ หรือผมจะสร้างเป็นร้านแนวร้านอาหารเลย นี่เฮ้ยเป็นดาวเลยนะทุกคนอันนี้ โอ้โห กี่บาท 20,000 แบบลาก่อน แต่ตะกี้สุดยอดนะทุกคน ผมว่าคนต้องชอบแน่ เนี่ยอันนี้20,000อันนี้500เอง เพราะมันมีแค่นี้ มาผมก็จะต้องค่อยๆสร้างไป เฮ้ย ไม่ได้ ต้องเอาออก ต้องเอาข้างหัน แล้วก็โต๊ะ หันข้างอะ อ๋อ หันข้างสร้าง แล้วก็ตรงสร้าง แล้วก็หันข้าง สร้าง แล้วก็ขึ้น ต้องมีความขึ้นนิดนึงทุกคน ไม่งั้นคนจะไม่สนุก เพราะเสียเงินเยอะเนี่ย เงินผมจะไม่เหลือแล้ว อันละกี่บาทเนี่ย อ๋อ 206 ผมไม่เหลือเงินแล้วอะ เอาแค่นี้ก่อนได้ไหม แค่นี้เลย แค่นี้แหละ ผมไม่ไหวแล้ว เงินผมหมด ปลอดภัยแน่เลยทุกคนดูจากสภาพหรือเปล่า 400ต้องรออีก มารอกันทุกคน คนเยอะแบบนี้ จังหวะดี เงินเพิ่ม 1,000เลยได้ไหม แบบค่าคิดคนหนึ่ง เอาได้100เดียว อ้าว คนกลับหมดเลย อ้าว แล้วถ้าผมลองตั้งค่าคิด1บาท ค่าคิด1บาทครับ ค่าคิด1บาท 1บาทเท่านั้น ผมอยากรู้จริงๆ ถ้าผมตั้งเป็นค่าคิด ค่าเข้า100มีใครจะเข้าไหม ผมจะลองตั้งดู ฝั่งนู้นคนเล่นก็ดูเยอะดีนะทุกคน ต้องอัพราคานิดนึงเพราะผมกำลังจะสร้างของที่ยิ่งใหญ่ 30 อันนี้100เฮ้ยอย่าบอกว่าคนนี้จะเข้า100ทุกคน100เอาดีๆเขาจะเข้าเหรอ เฮ้ยเขาจะเข้าจริง เร็วทุกคนมาเข้าแถวเร็วครับ เร็วมาเข้าแถวเร็วมาเข้าแถวเร็ว ทำไมผมดูเป็นคนแย่มากเลย โอ้200 300แต่คนนี้น่าจะเข้าดู หืม โอ้โห ดาวเดียวส่วนสนุก โห400นะผมจะมีเงินสร้างแล้ว ผมสร้างตรงนี้ก่อนนะทุกคนเพราะผมยังไม่ได้เอาอะไรเยอะนะ เดี๋ยวผมหาเครื่องเล่นอะไรสนุกสนุกก่อน มันไม่เหลือแล้วทุกคน มันไม่เหลือแล้ว ผมต้องหาอะไรตกแต่ง ต้นไม้มา โหนี่ไง400โอ้โห600เลยมั้งเนี่ย อ้าวแล้วก็กลับกันหมดเลย อ๋อผมเข้าใจแล้วถ้าค่าเงินสูงเกินเขาจะไม่เข้า เข้าใจแล้ว ผมอยากลองเฉยๆผมไม่ตั้งจริงหรอก แหละมั้ง ปิดก่อน มาปรับเป็นเหลือเท่าเดิม มา ใจร้ายอ่ะ30ได้ไหม มีใครเข้าโอ้โห30ไม่เข้า ไม่เป็นไร ต้องมีใครเข้าแหละ นี่อย่างเช่น2คนนี้ ผมต้องตั้งราคาต่ำๆ สัก25 25ทำไมไม่มีใครอยากเข้าเลยอะ ทุกคนงงไหม ส่วนสนุกก็สนุกออก ต้องหัน ใช้ได้แหละ นะ แล้วผมจะวางอันเนี้ยผมอยากวางอันนี้ผมอยากวางอันนี้ อ้าว มันคืออะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลบทุกคน ไม่ต้องห่วง ได้เงินคืนโอ้1,000มา1,000ใช่ไหมทุกคน ผมจะเอามาสร้างอันนี้ เป็นอันต่อกับอันนี้เลย อาจจะเป็นการ <laughs> ผมสร้างได้แย่มาก ผมว่า แย่แบบสุดๆ Open เปิด มาดูกันว่าจะแย่งลูกค้าของใครกันบ้างแบบเผื่อคนเข้าวันนี้ อุ้ย สนุกจังเลยอยากเล่นต่อเข้าวันนี้ดีกว่าแบบเนี้ย โอ้โห 9 บาทไม่เอา 15 เอา 15 โอ้โห ไม่มีใครเข้าสักคนเลยทีนี้ ฮะ อันนี้ราคาสูงไปเหรอ 30 อ่ะ 25 นี่ดูอย่างอันนี้ยังมีคนเละ เข้าเถอะ เข้าเถอะ ขอร้อง ปรับเป็น 20 ก็ได้ คนดูเข้ามาเยอะแต่ไม่มีใครเลย เฮ้ย ยังไม่จ่ายอีกเหรอ ยังไม่จ่าย ไม่เป็นไร อ๋อ ยังว่าทำไมเฟรนช์ฟรายไม่มีใครซื้อ ผมก็ลืมดู ว่ามันเดินไปไม่ได้ นี่ทุกคนไม่สวยตรงไหน สวนสนุกผมคลิปแรก เฮ้ย ผมว่าผมต้องสร้างที่ก่อน สร้างให้แบบคนเดินเยอะๆ สร้างไปก่อน ไม่มีอะไรก็สร้างไปก่อน เพราะเดี๋ยวผมจะเพิ่มอยู่แล้ว โซนนี้ นี่สวนสนุก สวนสนุก อะตะวัน26เป็นไง คนเดินเยอะเลยสิ คนเดินได้เยอะมากทุกคน คนต้องดีใจ เงินผมยังไม่มีเลย อ่ะ ให้เขาเดินไปก่อน มาทุกคน ถ้าใครอยากให้ต่อ EP 2 ก็กดไลค์ กดติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้ ไปเลย ไม่มีใครมาเล่นแล้ว เล่นเอง